เรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญมากนะมากเลย แล้วก็ท่านก็เดินทางไปที่ จังหวัดภูเก็ต แล้วก็กำชับเจ้าที่ตำรวจ ภูธรภาคแปดนะครับ ภูธรจังหวัดภูเก็ตให้ ดำเนินการ ในการตรวจสอบสืบสวนเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่เข้ามาในราชอาณาจักรและมีพฤติกรรมในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายทำนอมินีนะครับเป็นกลุ่มขบวนการแก๊งในเรื่องของการหลอกลวงทำร้ายร่างกาย ปล่อยเงินกู้ทั้งหมดซึ่งซึ่งผมได้รับรายงานจากตำรวจภูธรภาคแปด เป็นระยะระยะที่ในการจับกุมทั้ง เรื่องการตั้งบริษัท การทำธุรกิจผิดกฎหมายเป็นระยะเลยครับก็ถือว่ามีผลงานที่ที่เดินหน้าไปได้มากครับเป็นเรื่องสำคัญที่เราให้ความให้ความสนใจและสำคัญมาก ครับชาติก็จะพูดเรื่องนี้ด้วย ครับซึ่งผมเองก็บอกท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดว่า ในการปฏิบัติงานเนี่ยต้องมีการบูรณาการหารือร่วมกับทุกภาคส่วน ของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทราบว่าจังหวัดภูเก็ตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ได้เชิญ ทูตนะครับกงสุลมาหารือถึงสิบสองประเทศ แล้วก็เราต้องการที่จะให้กลายเป็นภูเก็ตโมเดล ในเรื่องของขั้นตอนวิธีการรูปแบบในเรื่องของการปราบปราม ชาวต่างชาติที่เข้ามาแล้วมีพฤติกรรมแอบแฝงในเรื่องการทำผิดกฎหมาย ครับ โอเค